โอ้ย เจ้า kinabalu เจ้ามันช่างเด็กๆเหลือเกินมันแค่จุดเริ่มต้นเออโอ้ย
แม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
เราเป็นนักวิ่งมาราธอนเว้ย วิ่งกัน สี่สิบสอง กิโล โอ้ย มันจะอะไรกันนักกันหนา สวยอ้วกเลย วันแรก
แชร์วันแรกดีกว่าว่าไปใครใครอยากไป
วันแรก
kinabalu ตามเรานะ
อ่า วันแรก วันแรก เครื่องออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ต้องถึงสนามบิน เก้าโมงเช้า
อ่ะเก้าโมงเช้า
อ่า เจอกันที่สนามบิน เก้าโมงเช้า วันแรกก็เจอเรื่องแบบพลิกล็อก
ไม่คาดฝันโปรดิวเซอร์ตัวดีตกเครื่อง
ได้เลย
<laughs> สลบไปตั้งแต่อยู่บนยอด สามพัน
ได้เรียนรู้ว่าบางทีการยอมก็ไม่ได้เป็นไร <laughs> ก้าวไม่ได้ก้าวสั้นๆ โอ้ยความรู้สึกกูนึกว่าอยู่ แปดพัน เมตรแบบขึ้นเอเวอเรสต์แล้วอะ
เร็วๆนี้จะมีแผนกันว่าเราจะไปเขาในเมืองไทย
หลายคนบอกว่าอุ้ยเขาเมืองไทย สองพัน กว่าเมตร เออเท่านี้มันเป็นเนินหลังบ้านผมว่าไม่ใช่
<laughs>
ผมว่าอย่าไปอย่าไปอย่า
อย่าไปด้อยค่า
ก้องสตอรี่พอดแคสต์ ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่พอดแคสต์ครับ ผมก้องครับ
ผมยุทธครับ
พอดแคสต์ของเรามีหน้าที่ว่าเราเดินทางเราไปเจออะไรมา เราเรียนรู้อะไรจากรายการที่ on air ไปแล้วบ้าง
ครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรครับเฮีย
ก็พิยุทธโปรดิวเซอร์ของเรานะฮะ บอกว่าให้มาคุยกันเรื่องของเราไปเรียนรู้อะไรมาบ้างจาก Kota Kinabalu
โอ้โห
กับแคมเปญแรกเปิดตัว Altitude Change Attitude ให้ความสูงเปลี่ยนความคิดครับ
ไอ้ยืนก่อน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 
สวยอ้วกเลย
มันเป็นส่วนของ comfort zone อ่ะมันก็จะแบบไม่อยากว่าไม่อยากผมก็หาเหตุผล
อ่า อืมใช่ไหมต้องรอดจริงๆอ่ะมันหมดแรงอ่ะ
หายใจไม่ทัน
มันงัดทุกอย่างให้ออกมาแบบพลังงานกำลังใจ
รู้จัก kinabalu ยัง
Altitude Change Attitude ให้ความสูงเปลี่ยนความคิดครับ
ผมว่าเพื่อนๆคงได้เห็นคลิปไปเบื้องต้นแล้วล่ะว่า
โอ้โห
<laughs> มันขนาดไหน
หลงตัวเองอ่ะบอกว่าหวังว่าหวังว่าคนเขาจะได้ดูยอดวิวใน
<laughs>
YouTube เท่าไหร่นะ
โอ้โหถล่มทลาย <laughs> พันหนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้ว
ถึงพันยัง
จะบอกเพื่อนๆนะว่าทำไมรู้สึกแบบแซดว่าคนดูน้อยกว่าจะได้คลิปมา
เออ เออเป็นงี้ สำหรับเอ่อ creator ที่กำลังทำอยู่และรวมถึงตัวเราด้วยเสียใจเสียใจได้แต่อย่าท้อ
ครับ อ่ะ
นั่นหมายความว่าเราตั้งใจทำแล้วหลังจากเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในมือเราแล้วไง
อ่ะ
มันอยู่ในมือคุณผู้ชมอยู่ในมืออัลกอริทึมแต่ก็พูดนี้ก็เศร้าอ่ะ
ฝากช่วยดูกันหน่อยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ข้างล่างไว้นะ <laughs> อ่าฮะ
เพราะว่าเพราะว่า เหนื่อยจังเลยอ่ะคือทำให้เรียนรู้แล้วกันเรียนรู้หลายอย่างว่าจริงๆแล้วอยากจะเป็นนัก trekking อยากจะเป็นนัก mountaineering trekking ก็คือ รวม trail
ครับ
กับรวมอะไรนะ
Hiking
อ่า trekking ก็คือรวม trail กับรวม hiking เข้าไว้ด้วยกันอ่าเป็น
ครับ
trekking mountaineering ก็มีการใช้อุปกรณ์
อือฮึ
ก็ทำให้เรียนรู้ว่า มันทรมานว่ะ
<laughs>
แต่สิ่งหนึ่งคือมันเป็นความทรมานที่เราได้เลือกที่จะเดินไปหามันมันก็อาจเอามาเรียนรู้กับชีวิตได้ว่าบางอย่างที่เราเห็นมันเป็นความท้าทายทุกครั้งที่มีความท้าทายนั่นหมายความว่ามันจะมีความยากมีความยากหมายถึงว่ามันต้องมีความอดทนเข้าไปอยู่ในนั้นอย่างตัวผมเองก็ไปครั้งนี้ที่ kinabalu เนี่ย ก็ได้เรียนรู้ว่าประมาทจริงๆเลยก้องเอ๋ย อันที่สองคือโอ้โหไอความประมาทเนี่ยมันทำให้เราได้แบบเจ็บปวดทรมานแล้วแบบว่าเข้าใจว่าจริงๆอะไอเวลาเส้นแบ่งระหว่างว่ายอมแพ้จนจะตายเนี่ยมันเป็นยังไง ฮะที่ได้เรียนรู้ของความทรมานก็คือว่าการเดินขึ้น ความสูงขึ้นไปเรื่อยๆเราต้องเจอกับสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงกับไอ้ไอ้ร่างกายของเราอะเพื่อนๆก็คงแบบว่า recap ให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็คือว่าไอ้การที่จะไปสู่ Top of the World ของ Everest เนี่ยไอ้ แปดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า เมตรเนี่ยโอ้โหมันต้อง แปดพัน กว่าเมตรนะ
อืม
แต่จริงๆแล้วคนน่ะมนุษย์อ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงร่างกายอ่ะมันจะทนไม่ได้ต่อเมื่อความสูงที่มันสูงเหนือระดับน้ำทะเลไป สองพันห้าร้อย เมตรขึ้นไป
สองพันห้า ใช่
เออพอประเทศไทยสูงสุดก็ประมาณ สองพันสองร้อย เมตรแล้วกันเนาะดอยอินทนนท์ต่างๆแล้ว
ดอยอินทนนท์ครับ
สองพันห้าร้อย เมตรเนี่ยออกซิเจนมันลดลงแล้วทำให้เกิดอาการเมาปวดหัว หมดแรงไม่มีออกซิเจนโชกไม่ได้ซึ่งเราก็บอกนะนี่พี่ยุทธเพื่อนๆเราจะไปเอเวอเรสต์กันนะเอเวอเรสต์มัน
อ่า
แปดพัน เมตรนะเนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มก่อนเริ่มก่อน basic เราเริ่มจากที่มาเลเซียของเราแค่ สี่พัน กว่าเมตรเอง
สี่พัน
สี่พันหนึ่ง ป่ะ
สี่พันเก้าสิบห้า ป่ะ
เออ สี่พันเก้าสิบห้าเขาบอกว่าโอ้ยเจ้า
ประมาณ
kinabalu เจ้ามันช่างเด็กๆเหลือเกินมันแค่จุดเริ่มต้น
แม่สาวน้อยแม่สาวน้อย
โอ้ยเราเป็นนักวิ่งมาราธอนเว้ยวิ่งกันสี่สิบสองกิโลโอ้ยมันจะอะไรกันนักกันหนาเพราะว่าการขึ้นไอ้ไอ้ไอ้
อ่าฮะ
kinabalu เนี่ยครับหกเมตรไอ้หก หกกิโลเมตร
หกกิโลใช่ใช่
เราคิดว่าหกกิโลเมตรความสูงแบบ base camp สามพันมันจะอะไรกันโอ้โห
<laughs> เอาเป็นว่านอนตื่นมานะ เราต้องต้องบอกต้องบอกเพื่อนๆว่าเราเราไปใช่ไหมครับ เราก็ตื่นมาก็เห็นยอดเขาที่เราจะขึ้นก็แบบอ๋อมันแค่นั้นเองอ่ะ นี่ก็ก็รู้สึกแบบโอ้วันนี้ง่ายมาก
เริ่มเดินแปดโมงกว่า
เราจะเดินถึงประมาณบ่ายๆก็น่าจะถึงละ แล้วก็ขึ้น
เออ
summit ก็ น่าจะไม่มีอะไรยาก เพราะแบบว่า พี่ก้องวิ่งมาราธอนไงคือผมผมผมก็มีความเชื่อมั่นว่าแบบน่าจะทำได้ง่ายเพราะเคยพาพี่ก้องไปเขาบ้างแล้วก็คิดว่ามันจะง่าย
เออ
แต่โอ้โหมันก็เกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างอันนี้ต้องให้พี่ก้องเล่า
สองโมงไม่ถึง
อ่า
สามโมงไม่ถึง สี่โมงเย็นก็ยังไม่ถึง ห้าโมงเย็นก็ยังไม่ถึง
<laughs>
หกโมงก็ยังไม่ถึง เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ มันทำให้เราเรียนรู้เลยนะครับ ไอ้ที่บอกว่าเราไปประมาท kinabalu มาเลเซียใกล้บ้านเรา ห้าพัน เมตรเนี่ย โอ้โห เขาก็มีความท้าทายของเขา ถ้าไม่ได้เตรียมตัวมา
อืม
ไอ้ทุไอ้กีฬา extreme ที่ว่าเนี่ย ยังไงคุณก็เดินทางเข้าสู่แบบ ความทรมานอย่างแสนสาหัส นั่นหมายความว่าวันแรกมาราธอน วันที่สอง ultra เลยนุ้ย
อ่าอ่าอ่า
แผนของเราเนี่ยก็ประมาทไง อีกแล้วไง คนอื่นเข้าไปกันห้าวัน เฮ้ย พวกเราไปสี่วัน รีบไปรีบกลับ เดี๋ยวรีบกลับมาทำงาน ไปทำรายการ ไปไปพิชิตให้ได้ เพราะนี่มันแบบของซ้อม ขนมขบเคี้ยว โอ้โห วันแรกเนี่ยทำให้เรียนรู้ว่าการไป kinabalu เนี่ย เหมือนวันแรกมาราธอน วันที่สอง ultra ยังไง สี่วันนะครับ วันแรก
แชร์วันแรกดีกว่าว่าไปใครใครอยากไป
วันแรก
kinabalu ตามเรานะ
อ่า วันแรก วันแรก เครื่องออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
ต้องถึงสนามบิน เก้าโมงเช้า
อ่ะเก้าโมงเช้า
อ่า เจอกันที่สนามบิน เก้าโมงเช้า วันแรกก็เจอเรื่องแบบพลิกล็อก
ไม่คาดฝัน
เรื่อยๆ อ่ะ ยังไง ยังไง ยังไง
<laughs> โปรดิวเซอร์ตัวดีตกเครื่อง
<laughs>
<laughs> หยิบพาสปอร์ตเล่มผิดโหเกิดเกิดอาการแบบ
ไปต่างประเทศอ่ะ นัดกัน เก้าโมงไง
อ่ะ
ก็เครื่องออก สิบเอ็ดโมงครึ่งก็น่าเจอกัน เก้าโมงอะ สองชั่วโมงครึ่งเผื่อเหลือเผื่อขาด
ครับ
พี่มากี่โมง
อ่าสิบโมง <laughs>
แล้วยังไง พาสปอร์ต
พาสปอร์ตเล่มผิดก็คือเล่มหมดอายุแล้วไปต่อพาสปอร์ตแล้วไปวางเล่มผิดมันก็แบบพลาดได้อันนี้อันนี้พลาดพลาด
เออ อ่ะอุปกรณ์การถ่ายทำทุกๆอย่าง
อยู่ที่ผมหมด <laughs>
<laughs> เขาเป็นโปรดิวเซอร์อ่า
ครับ
เขาไม่มีเหลือเราแต่แขกรับเชิญ
คือต้องบอกก่อนว่าเราเดินทางกันห้าคน
ฮะ
ห้าคนก็ทุกคนก็เป็นแขกรับเชิญหมดมีผมคนเดียวที่ไปถ่ายทำแล้วเป็นคนทำสคริปต์ทุกอย่างภาพทั้งหมดมันจะมาจากตัวผมอ่ะก็ตกเครื่องไปแล้ว <laughs> โอ้คดีก็วุ่นวายต้องถาม organize นู่นนี่นั่นอ่ะตามไป
โชคดีที่แบบว่าติดต่อประสานงานบอกว่าผู้จัดการผู้ทับทัวร์ให้ขอบคุณพี่กี
ครับ พี่ยี
ยี่พี่ยี
พี่ยีพี่ยี
พี่ยีขอบคุณพี่ยีมากอ่ะทำให้รู้ว่าวันแรกวันแรกนั่นหมายความว่าหุยมันต้องเตรียมตัวมาอย่างดีเหมือนกันนะเจอเก้าโมงบินสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับ
บินสองตุ๊บสองตุ๊บก็คือบินกรุงเทพกัวลาลัมเปอร์กรุงเทพกัวลาลัมเปอร์เสร็จก็จากกัวลาลัมเปอร์ต่อเครื่องไป
ต่อ ต่อเครื่อง
Kota Kinabalu ลงเครื่องนั่งรถอีกสองชั่วโมงเพื่อให้ถึงแบบว่าตีนเขาถึงตีนเขาสี่ทุ่มกว่าออกจากบ้านเก้าโมงถึงตีนเขาสี่ทุ่มกว่าอันนี้วันแรกนะก็ต้องบอกว่านั่งรถให้อึดเหมือนกันนะอันที่หนึ่งวันที่สองเริ่มเดินตอนแปดโมงเช้ากว่าๆเพื่อให้ถึงก่อนทุ่มหนึ่งให้ได้เพราะครัวปิดทุ่มหนึ่งนั่นหมายความว่าถ้าวันแรกเนี่ยผมเดินไปเก้าชั่วโมงวันที่สองนั่งรถมาทั้งวันวันที่สองเดินเลยนี่เหมือนเหมือนมาราธอนแล้วนะ
ใช่ อืม อ่า
วันที่สามอ่าทำให้รู้กันไว้นะถ้าหลังจากเริ่มนอนตอนทุ่มกว่าสองทุ่มเนี่ย ตีหนึ่งตื่นนะเพื่อตีสองเขาจะได้บอกว่าจะเดินไหม
อ่าใช่
ถ้าเดินเนี่ยใช้เวลา
อ่า
สองกิโลเมตร สามชั่วโมงเพื่อไปถึง
ต้องไปถึงเช็ค
จาก
checkpoint แรกอะตีห้าครึ่ง
ฮะ
ซึ่งห่างจากนั้นประมาณโลกิโลหนึ่ง
ฮะ
กิโลหนึ่งแต่เป็นกิโลที่ชัน
ก็ก็คือเริ่มเดินตีสองครึ่งก็ถึง summit ประมาณเจ็ดโมง
เจ็ดโมงไม่เกินเจ็ดโมง
อ่าแล้วก็ลงมาเลยที่ที่ base camp ก็คือเดินตั้งแต่ตีสองครึ่งโดยประมาณถึงประมาณประมาณห้าห้าโมงเย็นอ่ะก็คือวันที่สองนี่
เจ็ดโมง
ultra นะ <laughs> กี่ชั่วโมงวะถ้าตีสองครึ่งจนถึงห้าโมงเย็นเนี่ย
โอ้โหตีสองครึ่งถึงห้าโมงเย็นกี่ชั่วโมงวะสิบสิบห้าชั่วโมง
สิบห้าชั่วโมงวันแรกมาราธอนวันที่สองสิบห้าชั่วโมงแต่ทีมจากไทยแลนด์ไม่ได้ถึงห้าโมงเย็นตามที่เขาวางแผนให้บอกไปซิถึงเท่าไหร่
โอ้โหก็คือเดินตั้งแต่ตีสองครึ่งไปถึง checkpoint เนี่ยประมาณตีห้าครึ่งทันตามเวลาเราก็ขึ้นยอด summit อะตอนแปดโมงแล้วก็ลงมาถึงประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่ง
เออ
ที่พักให้ถึงแค่สิบโมง
เออ
เพราะว่าถ้าเกินกว่านั้นก็คือจะไม่มีข้าวกิน
เออ
ก็คือต้องให้คนนึงวิ่งมาก่อนเพื่อที่จะตักข้าวให้กินเพื่อที่จะต้องลงอีกลงข้างบนตั้งแต่เที่ยงไปถึงห้าทุ่มครึ่ง
เพราะว่ามีฝนตกตลอดทางผมก็เจอฝนคุณก็เจอฝน
ใช่ฮะ <laughs>
ก็เขาเดินตีสองครึ่งถึงห้าทุ่ม
อ่าฮะ
อ่ะต้องเรียนถามว่าเรียนรู้อะไรจากครั้งนี้ครับพี่ยุทธครับ
โอ้โหก็คือจริงๆผมประมาทไม่ต่างจากพี่ก้องครับผมอ่ะผมเล่าภูมิหลังของผมผมเป็นนักเทรลอยู่แล้ว
โอ้โหหล่อจังเลย
ซึ่งผมคิดว่าแค่หกกิโลมันและชันไม่เท่าไหร่แต่ผมไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกอะไร
ก็จาก สองพันแปดร้อย เมตรขึ้นเป็น สามพันสองร้อย เมตรก่อนเพื่อถึงเบสแคมป์
อ่าใช่ ลืมไปว่าเราไปกับใครเราไม่ได้มาคนเดียว
ไปกับไปกับผม
<laughs> ก็คือว่าคำว่าทีมมันสำคัญเลยผมว่านะถ้ามีคนหนึ่งเดินไม่ได้คนหนึ่งเกิดอาการต้องดึงขึ้นไปเนี่ยเราลืมคิดเรื่องน้ำหนึ่งเรื่องน้ำสองเรื่องอาหารสามเรื่องสภาพอากาศพอมันเป็นแบบนั้นอ่ะโอ้โหผมอันนี้ต้องถามพี่ก้องเพราะพี่ก้องลงมากับพี่หนึ่งผมผมไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงเพราะพี่ก้องถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปอ่ะก็คือสลบไปตั้งแต่อยู่บนยอด สามพัน
ได้เรียนรู้แล้วกันขาขึ้นแล้วกันก็คือจากตีนเขาถึงเบสแคมป์หกกิโลผมใช้เวลาเก้าชั่วโมงต้องตัดสินใจอีกวันหนึ่งที่ว่าจะต้องใช้เวลาเดินตั้งแต่ตีสองครึ่งก็สเลดอีกสิบกว่าชั่วโมง
ครับ
ได้เรียนรู้ว่าบางทีการยอมก็ไม่ได้เป็นไรการยอมเพื่อเพราะว่าไปสู่สนามหน้าเพราะเรารู้ว่าถ้าเราแหกไปเนี่ยยังไงมันอาจจะพังไปอีกหลายอาทิตย์อาจจะแบบว่าเสียชีวิตคงไม่ถึงแต่คงปางตายอ่ะเพราะวันแรกไปแบบมันปวดหัวมันอาเจียนมันหมดแรงมันเดินไม่ไหวแล้วก็เลยแบบยอมแพ้บอกว่าพี่ยุทธพี่วีน้องแพงฝากขึ้นไปด้วยนะแล้วผมลงกับพี่หนึ่งระหว่างทางครึ่งทางอ่ะก็เจอฝนหนักตลอดทางพอฝนตกหนักก็หนาวแต่มันทำให้เรียนรู้ว่าพอเราผ่านมาแล้วอ่ะขึ้นไปหกลงอีกหกมันทำให้รู้ว่าอ๋อความหวังมันมันเคยขึ้นมาแล้วอ่ะมันก็คงอาจจะง่ายขึ้นกว่าขาไปผมผมได้เรียนรู้วันที่หนึ่งก็คือว่ายอมแพ้ได้สลบได้แล้วก็เรียนรู้ว่าขากลับมันจะง่ายกว่าขาไป
เออ อ่าฮะ
มั้งอ่าอันนี้อันที่หนึ่งนะอันที่สองได้เรียนรู้ว่าเตรียมตัวไปดียังไงก็มีชัยได้อุปกรณ์จากมอนเบลไป
อือฮึ
เอ่อก็ทำให้รู้ว่าแม้ว่าจะหนาวแม้ว่าจะเปียกเนี่ยถ้าอุปกรณ์มันดีซึ่งอาจจะมีราคาที่แพงนิดนึงแต่ผมเชื่อว่ามันมันทำให้เราอบอุ่นขึ้นมันทำให้เราไม่เปียกอันนี้ทำให้สิ่งที่มันดีแล้วก็
อือฮึ
ได้เรียนรู้ว่าอาหารมันสำคัญจริงๆมันคือการเติมพลังงานเพราะมันอยู่แปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนั่นหมายความว่าถ้าไม่ได้เตรียมอาหารยังไงก็เดี้ยงครับ
อือฮึ อืม อัน อันนี้ไม่เคยถามเฮียเลยนะ พอเริ่ม สองพันห้าร้อย เนี่ย อาการมันเป็นยังไง อยาก อยากรู้อาการ เพราะตอนแรกแบบว่าไม่เป็นไร ผมถามเฮียตลอดว่า เฮียไหวไหม ไหวไหม โอ้ เดินขึ้นชิล ยุด กูจบแม่งไม่เกินบ่ายโมงแน่ สบายมาก แค่นี้ทำอะไรกูไม่ได้ นู่นนี่นั่น อ่ะ โอเค พอเริ่ม สองพันห้าร้อย เนี่ย อาการ อาการเป็นไง อาการตอนแรกที่มันเหวี่ยง
มันมีสองอาการเพราะว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรายึดติดกันที่สองก็คือเราเชื่อแล้วเราฝากความหวังมากเกินไปอันที่หนึ่งแหมเรามีนาฬิกาที่จับแบบนาฬิกานาฬิกาวิ่งแล้วกันนาฬิกาวิ่งมันก็เดินไปเฮ้ยมันสี่กิโลแล้วเฮ้ยมันห้ากิโลแล้วนี่หว่าโอ้โหบอกแล้วไงบอกแล้วว่ามาเลเซีย
อ่าอ่า
kinabalu มันเด็กๆหกกิโลเดี๋ยวก็ถึงนี่เราเดินห้าโลแล้วนาฬิกามันบอกห้าโลเฮ้ยระยะทางที่ที่นาฬิกากับที่เขามันไม่เหมือนกันนี่หว่านั่นหมายความว่าไอ้ไอ้นาฬิกามันบอกว่าห้าโลแต่ไอ้เขาจริงมันเพิ่งสองโลครึ่งโอ้ยยังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยตายหาละโอ้โหนั่นหมายความว่าอ๋ออย่าไปใช้ใช้ตัววัดแต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกันเขาอาจจะมีวิธีวัดที่ไม่เหมือนเราโอ้โหครึ่งชั่วโมงเขาใช้เวลาเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมงอ่ะอันที่สองคือเราก็ถูกเรียนรู้ไงอ่านหนังสือมาเยอะไงว่ายึดติดไงว่า
<laughs> อ่าอ่า
สองพันห้าร้อย เมตรเมื่อไหร่มันจะอาจจะมีโอกาสเป็น altitude sickness ก็ altitude sickness ก็คือว่าออกซิเจนมันเบาบาง
ครับ
เบาบางเสร็จก็อาจจะเป็นไข้ความสูงปวดตาปวดหัว
อ๋อปวดหัวมาก่อน
หมดแรงโชกโชกออกซิเจนไม่เข้าแต่ สองพันห้าร้อย มันมาเลยว่ะ
<chuckles> ปั๊บปั๊บมาปุ๊บเลย
โอ้ยปวดเบ้าตาเลย สองพันแปด สองพันหก โอ้ยปวดเบ้าตาเลยแต่ก็มีอาการนะอาเจียนเลยนะ
อ๋อ อ่าพี่ก้องอ้วก
อาอาเจียนเลยอาเจียน สามสี่ ทีหมดแรงหายใจไม่ได้เหม่อลอยเพ้อ
<laughs>
<laughs> ก้าวไม่ได้ก้าวสั้นๆโอ้ยความรู้สึกกูนึกว่าอยู่ แปดพัน เมตรแบบขึ้นเอเวอเรสต์แล้วอะ
<laughs> ถามพี่หนึ่งว่าพี่ก้องเป็นอะไรบ้าง เขาบอกว่าเหมือนเลือดพี่ก้องคั่งอยู่ตรงเนี้ยแบบปวดหัว
หรือมันอาจจะเป็นจุดอ่อนแอของร่างกายเราอยู่แล้วนะพอขึ้นที่สูงมันก็อาจจะเอาอ่อนแอหมดเลยเพราะว่าผมผมผมรู้ว่าผมชอบปวดคอบ่าไหล่ชอบปวดหัวชอบเป็นไมเกรนชอบเป็นอะไรอยู่แล้วก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าร่างกายมันขนอะไรที่เป็นจุดอ่อนของเราออกมาให้หมดเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็พี่หนึ่งก็บอกว่าก้องเครียดไหม
ถามเหมือนหมอเลยใครจะไปเครียดวะ
<laughs> ผมว่าไอ้ประสบการณ์ kinabalu ที่เราไปเนี่ย เอ่อ มันก็ได้ประสบการณ์นะ ผมว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นของ attitude ของพี่ก้องบางอย่างที่จะแบบ
อ่าก็เป็นเป็นการเริ่มต้นแคมเปญที่ดีครับเริ่มต้นแคมเปญ Altitude Change Attitude ให้ความสูงเปลี่ยนความคิดให้เปลี่ยนรู้เลยว่าความมั่นใจประสบการณ์ที่ผ่านมาความสำเร็จในอดีตไม่มีผลต่อภูเขา
ครับ
ลูกใดทั้งสิ้นหกกิโลก็ตายได้หกกิโลสองกิโล จะสูงแค่ไหนถ้าเตรียมตัวไม่ดียังไงก็มีปัญหาเพราะฉะนั้นศึกษาเพิ่มเติมให้ดีที่มันเจ็บปวดก็คือว่าด้วยความมั่นใจหยิ่งผยองพองขนหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาทเนี่ย
<laughs>
คนที่ไปร่วมทริปกับเราก็คุณแพงขวัญข้าวไม่เคยออกกำลังกายใดๆมาก่อน
ครับ
เขาก็จบนี่นะ
<laughs> ใช่ เขาก็จบจนได้
เขาก็ขึ้นถึง summit
เขา
หรือแม้แต่ผมกลับมาเล่าให้เพื่อนฟังเขาบอกว่าโอ้คล่องเหรอผมไปเหมือนกันผมเอาลูกไปด้วยเอาลูกขี่คอขึ้นจนถึง summit โอ้โห เฮ้อ
เนี่ยแล้วก็มีหลายๆคนถามผมแล้ว เพื่อนๆก็ถามผมว่าครั้งหน้าภูเขาลูกหน้า อยากจะร่วมทริปกับเราด้วยแล้วอยากไปกับเราด้วยเนี่ย
เรียนเชิญขอให้มาด้วยกันนี่ไงต้องปรับแผนไงทำให้เรียนรู้ว่าทุกอย่างปรับได้
อ่าฮะ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะก็วันนั้นไปวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ครับ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเอ่อตุลาคมเพื่อไป kinabalu เพื่อว่าวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนนี้ซึ่งจริงๆบันทึกเทปตอนนี้เราควรจะอยู่ที่ Everest Base Camp นะควรอยู่ที่เนปาลนะ
ครับผม
เพื่อไป Everest Base Camp แล้วปีหน้าเพื่อจะได้ไปเอ่อคิริมันจาโรสูงที่สุดในแอฟริกาเปลี่ยนเลย
ครับ
ไม่ไหวจริงๆ
<laughs>
ขออนุญาตปรับจาก อี บี ซี จากเดือนพฤศจิกา
อ่า
ไปเป็นเดือนพฤษภาคมฮะปีสองห้าหกเจ็ดขอเวลาเตรียมตัวฟิตแบบจะฟิตจริงๆแล้วอาจารย์หนึ่ง ห้าเดือนนี่แหละเพื่อไป
<laughs>
อี บี ซี แล้วเดี๋ยวไปปลายปีค่อยไปคิริมันจาโรที่แอฟริกาจะได้มีเวลาเตรียมตัวหนึ่งจะได้เตรียมร่างกายสองเตรียมเงิน
ครับ
สามเตรียมสปอนเซอร์สี่เตรียมเพื่อนๆไปด้วยอยากให้ไปด้วยกันปีหน้าอี
<laughs> นะครับ
บี ซี คิริมันจาโรนั่นหมายความว่า เราแพ้ที่สนาม kinabalu แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเข้าฟอร์มที่
คีนามารู
อี บี ซี Everest Base Camp แล้วก็คิริมันจาโรแต่ช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาขอเก็บที่เมืองไทยก่อนแล้วกัน
อ่า
พี่ยุทธจะพาพวกเราไปซ้อมที่ไหนครับ
จริงๆมีเพื่อนๆถามผมแหละว่าแบบว่าโอ้บางทีการไปต่างประเทศเนี่ยมันยากสำหรับการ plan เที่ยว plan อะไรที่มันต้องไปหลายวันนะก็แบบเพื่อนๆก็อยากจะมาจอยกับทริปกับเราก็อยากจะมีเขาในเมืองไทยไหมอะไรเงี้ยก็เร็วๆนี้จะมี plan กันว่าเราจะไปเขาในเมืองไทย
หลายคนบอกว่าอุ้ยเขาเมืองไทย สองพัน กว่าเมตรเออเท่านี้มันเป็นเนินหลังบ้านผมว่าไม่ใช่ ผมว่าอย่าไปอย่าไปอย่าไป
<laughs> อย่าไปด้อยค่า
ความสูงของทุกภูเขาผมว่ามันมีคุณค่ามันมีประสบการณ์มันมีสิ่งให้เราเรียนรู้ครับก็อยากเชิญชวนทุกคนไปให้ความสูงเปลี่ยนความคิดของเรา
อ่าฮะ
Altitude change Attitude นะครับก็อยากให้ทุกคนไปกันจริงๆครับได้เรียนรู้ความทรมานที่สวยงามมาเป็นอย่างไรได้เรียนรู้ทุกๆอย่างจากภูเขาได้เรียนรู้ทุกอย่างจากความสูง
ครับ พูดเลยว่าแบบเจ็บนี้อีกนาน <laughs>
<laughs> จ้ะ
ก้องสตอรี่พอดแคสต์